สวัสดีครับครัวคุณจินอร่อยง่ายสไตล์บ้านๆเดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปทำแกงไก่ใส่หัวปลีกินกันครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำสามารถกดแชร์เก็บเอาไว้ทำตามได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วทำเป็นแน่นอนครับเดี๋ยวไปเริ่มทำพร้อมกันเลยครับตอนแรกเอาน้ำผสมกับเกลือนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับใครไม่มีมะนาวสามารถใช้น้ำส้มสายชูแทนได้นะครับ จากนั้นเอาหัวปลีมาหั่นครับ หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ในน้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ทำวิธีนี้จะทำให้หัวปลีของเราไม่ดำนะครับจากนั้นเอาตะไคร้มาซอยครับ จากนั้นเอาไก่มาสับเป็นชิ้นๆครับผมใช้เป็นส่วนของน่องติดสะโพกนะครับ ส่วนนี้จะอร่อยนะครับ จากนั้นเอาเครื่องในมาหั่นครับ วัตถุดิบก็จะมีเท่านี้ครับ จากนั้นเอาพริกแห้ง ตะไคร้ ใส่เกลือลงไปนิดนึงครับ จากนั้นตำได้เลยครับ จากนั้นใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปตำต่อครับ ตำพอหยาบๆเท่านี้พอครับ จากนั้นเอาพริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไป ผัดในหม้อนะครับผัดให้มีกลิ่นหอมเลยครับ จากนั้นใส่ไก่ลงไปครับ ตามด้วยเครื่องในครับ จากนั้นใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ จากนั้นปิดฝาเอาไว้ครับประมาณ7นาทีครับ จากนั้นเปิดฝาออกครับ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปครับ จากนั้นจะปิดฝาเอาไว้จนกว่าไก่จะสุกเลยนะครับ ไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงปรุงรส ผงนัว น้ำปลาเล็กน้อย คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ชิมดูครับ อร่อยเข้มข้นนัวมากๆเลยครับ จากนั้นใส่หัวปลีลงไปครับ จังหวะนี้เร่งไฟแรงได้เลยนะครับ จากนั้นใส่ใบแมงลักกับพริกกะเหรี่ยงลงไปครับ จากนั้นปิดไฟได้ครับ เท่านี้เสร็จแล้วครับ แกงไก่ใส่หัวปลี หอมมากๆเลยครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเบิ้ลข้าวแน่นอนครับ มีเพื่อนๆคนไหนชอบทานเหมือนกันมั่งครับ เพื่อนๆดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอตัวไปตักข้าวสวยร้อนๆก่อนนะครับ